อ่ามาต่อด้วยที่ อี พี สอง นะคะ อี พี สอง ในวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดเรื่องของ Middle C กับ Time Signature นะคะ เริ่มที่ด้วย Middle C เลย Middle C นะคะ ก็คือโน้ตที่มีเสียงเดียวกัน แต่ว่าอยู่ต่างกุญแจกันนะคะ อย่างเช่นอันแรกเป็นกุญแจซอน อันนี้นะคะก็จะเป็น Middle C ของกุญแจซอน อันนี้ก็จะเป็น Middle C ของกุญแจฟา และอันนี้นะคะก็จะเป็น Middle C ของกุญแจโดนะคะ ต่อมาอัตราค่าจังหวะของตัวโน้ตนะคะ อันแรกเลยก็คือตัวกลม ตัวกลมนะคะจะมีค่า สี่ จังหวะนะคะ ต่อมาตัวขาวจะมีค่า สอง จังหวะ ตัวดำจะมีค่า หนึ่ง จังหวะ แล้วก็คาเบตหนึ่งชั้นจะมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวดำนะคะ แล้วก็คาเบตสองชั้นนะคะ ก็จะมีค่าอีกครึ่งหนึ่งของคาเบตหนึ่งชั้นนะคะ ต่อมาตัวหยุดค่ะ ตัวหยุดนะคะ อันแรกก็จะเป็นตัวหยุดของตัวกลม อันนี้จะเป็นโน้ตตัวหยุดของตัวขาว อันนี้จะเป็นโน้ตตัวหยุดของตัวดำ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตตัวหยุดของคาเบตหนึ่งชั้น ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นโน้ตตัวหยุดของคาเบตสองชั้นค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการยืดค่าจังหวะนะคะ วันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างของอ่าสัญลักษณ์ที่เป็นปะจุดนะคะ อย่างเช่นอันแรกนะคะ โน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลมเนี่ยมีค่าจังหวะ สี่ จังหวะ พอเราใส่ปะจุดเข้าไปนะคะ ก็จะเพิ่มเป็นอีก สอง จังหวะ อีกอันนึงนะคะ จะเป็นโน้ตตัวขาว โน้ตตัวขาวเนี่ยมีค่า สอง จังหวะ พอเราใส่ปะจุดไปก็จะเป็นการเพิ่มไปอีกหนึ่งจังหวะ ส่วนต่อไปเป็นโน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำมีค่า หนึ่ง จังหวะ พอใส่ปะจุดไปนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มอีกครึ่งจังหวะนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของเครื่องหมายโยงเสียงนะคะ อันแรกเป็นของ tie tie ก็คือโยงเสียงในโน้ตตัวเดียวกัน แล้วก็เสียงเดียวกันอย่างที่เราเห็นนะคะ ต่อมาเป็นเครื่องหมายโยงเสียงแบบ slur นะคะ slur ก็คือโยงเสียงในโน้ตที่มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่เสียงเดียวกันอย่างในภาพนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของ time signature นะคะ time time signature เนี่ยมีลักษณะก็คือมีเลขสองตัว ตัวเลขข้างบนก็คือในหนึ่งห้องเนี่ยมีกี่จังหวะ ส่วนตัวเลขข้างล่างก็คือจะแทนค่าตัวโน้ต อย่างเช่น สอง สอง เลขสองตัวบนก็คือหนึ่งห้องเพลงเนี่ยมีสองจังหวะ ส่วนเลขสองตัวล่างก็คือแทนค่าโน้ตตัวขาวนะคะ โน้ตตัวขาวก็มีค่าหนึ่งจังหวะ สี่ สี่ ตัวบนนะคะก็คือหนึ่งห้องเพลงเนี่ยมีสี่จังหวะ ส่วนสี่ตัวล่างก็คือจะแทนค่าโน้ตตัวดำ หก แปด นะคะ หกตัวบนก็คือห้องเพลงเนี่ยมีหกจังหวะ ส่วนแปดตัวล่างก็คือจะแทนค่าโน้ตคาเบตหนึ่งชั้นนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของกลุ่มของอัตราจังหวะ กลุ่มแรกเลยก็คือ simple time simple time ก็คือตามชื่อค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ลงตัวนะคะ อย่างเช่น สี่ สี่ กับ สอง สอง ที่ยกตัวอย่างมา แบบที่สองค่ะเป็น compound time compound time ก็คือเป็นแบบผสมแบ่งกลุ่มได้แต่ว่าแบ่งแบบเท่าๆกันนะคะ อย่างเช่นนี้เลย สาม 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 แบบสุดท้ายนะคะก็คือ complex time ก็คือกลุ่มอัตราจังหวะแบบซ้อน มันสามารถแบบซ้อนแบบว่าแบ่งแบบสลับได้นะคะ อย่างเช่นข้างหน้าแบ่งเป็นสี่ สาม ข้างหลังเราก็แบ่งเป็นสาม สี่ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไปแบบซ้อนกันนะคะ ก็สลับซับซ้อนกันไป